วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำเมนูลาบคอหมูย่างกันทุกคนไปเริ่มทำกันเลยก่อนอื่นเราก็หมักหมูกันก่อนนะหมักหมูกันด้วยเกลือซอสปรุงรสน้ำตาลทรายแล้วก็ผงนัวนะ พอปรุงรสเสร็จแล้วเราก็ขยำขยำขยำนะทุกคนให้มันเข้ากันนะจากนั้นก็ทิ้งไว้สัก15นาทีนะทุกคน 15-20 นาทีนะ หลังจากนั้นเราก็นำคอหมูมาย่างกันเลย ย่างจนหมูสุกแล้วทุกคนหมูสุกประมาณนี้นะ และนี่ก็คือวัตถุดิบทั้งหมดของเรานะทุกคน ต่อกันด้วยการหั่นกระเทียม หั่นหัวหอม ตามด้วยหั่นผักชีฝรั่งนะทุกคน แล้วสุดท้ายก่อนที่เราจะไปทำลาบคอหมูย่างเราก็มาหั่นหมูกันก่อนเลย นี่หั่นเสร็จแล้วทุกคนเราไปเริ่มลาบกันเลยอันดับแรกเราก็ใส่หมูที่เราหั่นลงไปก่อน ตามด้วยผักชีฝรั่งหอมแดงแล้วก็กระเทียมที่เราหั่นไว้นะใส่ลงไปเลย ต่อกันด้วยปรุงรสด้วยพริกป่น ข้าวคั่ว มะนาววันนี้เราใช้มะนาว1ลูกนะ น้ำปลา แล้วก็สุดท้ายผงนัวนะ ปรุงรสเสร็จแล้วเราก็โคเลโคเลส่วนผสมทุกอย่างให้มันเข้ากันนะทุกคน แล้วก็ชิมรสชาติได้ตามใจชอบเลยนะ นี่ทุกคนเสร็จแล้วน่ากินไหมเราไปตักใส่ชามกันเลย ดูสิทุกคนน่ากินมากๆเลย ถ้าใครชอบเมนูนี้ก็สามารถทำตามได้เลยนะ
Wow.